สวัสดีครับ อยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะมาถ่ายคลิป การเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมิตซูบิชิ มิราจครับ นะครับ อาการก็คือลูกปืนล้อมันคลอนแล้วครับ ลูกปืนล้อคลอนแล้วอันดับที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นแม่แรง ขึ้นแม่แรงเสร็จก็ เช็คเบรกมือนะครับ หมุนล้อดูนี่ครับ หมุนล้อดูว่าหมุนคล่องหรือเปล่านี่ครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการถอดล้อครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการถอดล้อนะครับ พอถอดล้อออกมาปุ๊บ มันจะมีฝาปิดไอ้ตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ย ให้เราถอดแกะฝาครอบดุมออก เราจะไปเคาะออกเหมือนรุ่นอื่นไม่ได้นะครับ มิราจมันจะเป็น ลูกปืนติดกับ ตัว ไอ้เนี่ยครับ ตัวดัมนะครับ นี่ครับ นะครับ อาการของคันนี้ก็คือ เวลาวิ่งเสียงล้อดังนะครับ เสียงลูกปืนล้อดัง เพราะว่าวันนั้นเขามาเปลี่ยนผ้าเบรกกับผม ก็ถอดออกมาเจอลูกปืนล้อ จะแตกครับ มันคลอนแล้วเนี่ยครับ เราก็ถอดตัวนี้ออก แล้วทีนี้ จะเปลี่ยนผ้าเบรกหรือทำความสะอาดเบรกหรือเปลี่ยนลูกปืนล้อก็ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ เป็นน็อตขนาด 30 มิลนะครับ เราใช้ลูกบล็อก นี่ครับ ขนาด 30 มิลลิเมตรนะครับ ขันออก เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ทำการคลายน็อตตัวนี้ออกก่อน น็อตเบอร์ 30 นะครับ จะแน่นนิดนึง นี่นะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการถอดดุมออกมาเลยครับ ถอดดุมดัมฝาเบรกออกมาเลย แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ มันจะแน่นหน่อย แล้วก็ค่อยๆขยับออกมานี่ครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นไม่ต้องถอดน็อตเพลานะครับ ก็ เอาค้อนเคาะเคาะ ให้สนิมมันออกแล้วก็ ถอดออกมาได้เลย บางรุ่น ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะมี รูให้ขันน็อต เพื่อดันเอาฝาดำนี่ออกมานะครับ นี่ครับ พอเอาฝาดำออกมาแล้วนี่ครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ ลูกปืนล้อมจะอยู่ติดกับตัว ดุมของดัมเบรกเลยนี่ครับ อย่างนี้ นี่ครับ อาการก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันคลอนครับคลอนแบบคลอนเยอะเลยนะครับ นี่ครับก็แก๊กก็แก๊กเลยนี่ครับ อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นี่ครับ นี่ครับ เวลาเราจับโยกนะครับ ลูกปืนล้อมันจะคลอน นะครับ นี่ครับ คลอนซ้ายคลอนขวาเลย นี่ครับ ดูครับ คลอนซ้ายคลอนขวาเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะเปลี่ยน นี่ครับ ลูกปืนที่เราจะเปลี่ยน ก็จะเป็นยี่ห้อ NSK ตรงรุ่น นี่ครับ เขาก็จะเขียนมาให้เลย ทางร้านเขาเขียนมาให้เลยว่าลูกปืนล้อมิราจ นี่ครับเบอร์นี้ นี่ครับ ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันที่มากับรถครับ มากับรถก็เป็น NSK Thailand เนี่ยครับ นี่ฮะ มองเห็นไหมครับนี่ครับเป็นยี่ห้อเดียวกันเลย นี่ครับ ส่วนข้างในลูกปืนจะเป็นยังไงนี่ครับเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ บางคนจะมองว่ามันเป็นสองตับ ต้องซื้อ สองล้อเนี่ยต้องซื้อ4อันใช่ไหมไม่ใช่นะครับเนี่ยมันจะเป็นตับเดียวยาวอย่างนี้ แล้วข้างในถึงจะเป็นสองท่อนอีกทีหนึ่ง นี่ครับสองล้อก็ใช้แค่2อัน นี่ครับ เวลาเราจะเปลี่ยนก็ง่ายๆครับก็ถอดกิ๊บล็อกตัวนี้ออก เนี่ยครับ แล้วก็ ตีลูกปืนออกมาแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการตีนะครับแต่ผมใช้แท่งทอง เหลืองในการอัดลูกปืนเข้านะครับ นี่ครับทำง่ายๆครับ เขาทำกันเองได้ครับ นี่ครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถอดปินล็อกออกแล้วก็ ตีลูกปืนเก่าออกหรืออัดออกนะครับถ้ามีไฮดรอลิกอัดออกก็ยิ่งดีเลยครับตัวนั้นนะครับแต่ถ้าเราทำเองก็ตีค่อยๆเคาะออกก็ได้นะครับแต่จะออกยากนิดนึง นี่ครับ นี่ครับเราก็ใส่ลูกปืนใหม่เข้าไป จนสุดให้มันเห็นร่องที่จะใส่ปินล็อกได้นะ นี่ครับ เนี่ยเราจะมองเห็นร่องอยู่ก็ให้มันสุดบ่าเลย พอเราเอาเข้าไปนะครับ เอาลงจนสุดร่องตรงนี้นะครับ นะครับใส่ลูกปืนใหม่เข้าไปจากนั้นก็ใส่ ปินล็อกลูกปืนนะครับ นะครับก็ใส่ปินล็อกลูกปืนเข้าไปแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับนี่ครับ ซึ่งบางรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับจากนั้นเราก็ทำการประกอบนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมมันอย่างที่เราถอดมานะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนี่ครับแล้วก็หมุนดู หมุนดูแล้วก็ใส่ น็อตเข้าไปแล้วก็ ขันให้แน่นแล้วก็ หมุนล้อดูหมุนล้อเช็คดูอีกที ครับแล้วก็ใส่ล้อแล้วก็ไปวิ่งดูครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ส่วนจะมีรุ่นอื่น ถ้ามีรุ่นอื่นเข้ามาทำ ผมก็จะถ่ายให้ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่น จะไม่เหมือนกันนะครับ ครับอย่างรุ่นนี้ก็ทำง่ายๆครับ ซึ่ง ใครก็ทำเองได้ครับเนี่ย นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ